ครับผมวันนี้ก็ยังอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีอีกนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่เขื่อนสิรินธรนะครับอำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีครับ วันนี้สายมูนะครับ สายพระเครื่องอาจจะต้องขอเก็บไว้ก่อนนะครับ วันนี้พาเป็นสายท่องเที่ยวครับ เดี๋ยวผมอ่ะพามาดูเขื่อนสิรินธรนะครับ นี่ครับ อันนี้เราจะเดินไปที่สันเขื่อนนะครับ ไปดูก่อนนะครับ เขื่อนสิรินธรนี้นะครับ สร้างมาตั้งแต่ปีพศ สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด นะครับ เสร็จเสร็จสิ้นตอนพศ สองพันห้าร้อยสิบสี่ นะครับ เป็นเขื่อนที่มีความสำคัญมากนะครับ ต่อภาคตะวันออกเฉียงเหนือโดยเฉพาะจังหวัดอุบลนี่แหละ เพราะว่า เป็นหนึ่งในเขื่อนที่ผลิต กระแสไฟฟ้าด้วยนะครับ แล้วก็ มีผลต่อในเรื่องของการเกษตรกรรมของจังหวัดด้วยนะครับ นี่ครับ เขื่อนสิรินธรแห่งนี้นะครับ จะ เป็นเขื่อนกั้นแม่น้ำ ลำโดมน้อยนะครับ ซึ่งแม่น้ำลำโดมน้อยเนี่ยเป็นหนึ่งในสาขาของแม่น้ำมูลอีกทีหนึ่งนะครับ ครับอันนี้เป็นเขื่อนนะครับสิรินธรนะครับ เป็นสีม่วงนะฮะก็คือเป็นสีประจำน่าจะนะครับ ผมเดานะครับ น่าจะเป็นสีประจำของเอ่อ เอ่อพระเทพนะครับ ก็คือเป็นสีม่วงครับนะฮะอันนี้จะเป็นบริเวณเหนือเขื่อนนะครับ ก็คือลำน้ำลำโดมน้อยครับ นะครับ อันนี้จะเป็นบริเวณหลังเขื่อนนะครับเห็นไหมฮะก็คือจะมี จะเป็นเหมือนตรงนี้จะเป็นเหมือนโรงไฟฟ้านะครับ ผลิตกระแสไฟฟ้าอยู่นะครับ แล้วก็เอ๊ะแสดงว่าตอนนี้เขื่อนยังไม่ได้ปล่อยน้ำเห็นไหมครับ ตรงตรงร่องนี้มันจะแห้งนะครับ ให้ร่องนี้จะแห้งหน่อยแสดงว่ายังไม่ได้ปล่อยน้ำนะ นะฮะ โอเคครับ นี่ นี่นะครับเขื่อนสิรินธรนะครับ นี่บริเวณท้ายเขื่อนนะครับ ตรงนี้นะฮะบริเวณท้ายเขื่อนก็ยังเหมือนมีร่องน้ำอยู่นะครับ อันนี้น่าจะเป็นเอ่อเขาเรียกว่าเป็นตรงประตูเปิดปิดนะฮะ เปิดปิดตรงเหมือนกับว่าตรงที่ระบายน้ำข้างล่างนี้นะครับ ครับ ส่วนฝั่งโน้นน่าจะเป็นประตูเกี่ยวกับเปิดในเรื่องของปล่อยน้ำเพื่อจะจะไปทำผลิตกระแสไฟฟ้านะครับ นะครับ นี่นะครับ ยังไม่จบนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูสกายวอล์กอีกที่หนึ่งของที่เขื่อนสิรินธรนี่แหละครับ แล้วก็ จะไปดูทุ่นที่เป็นผลิตพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ ที่อย่าบอกน่าจะใหญ่สุดในประเทศไทยนะครับ เดี๋ยวพาไปเดี๋ยวไปไปชมกันครับ ตรงนี้ทางเข้านะครับสกายวอล์กก็จะเป็นเหมือนตลาด น่าจะเป็นสินค้าโอท็อปของชุมชนที่อำเภอสิรินธรนะครับ เดี๋ยว ขาออกมาแล้วค่อยมาดูกันครับ นะฮะเป็นเหมือนกลุ่มเกษตรกรนะครับ ใครมาเที่ยวอุบลนะครับ อย่าลืมนะครับมาที่เขื่อนสิรินธรนะครับ ไม่ใช่ว่ามาดูสันเขื่อนอย่างเดียวนะครับ ที่นี่มีสกายวอล์กอยู่ด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูที่เป็นทุ่นที่เป็นผลิตพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ มีของขายเยอะแยะเลยนะครับ มาถึงแล้วครับ มีผาวัดใจด้วยนะเดี๋ยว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 ไปดูที่ตรงนั้น เราต้องมานะครับมา หลังจากดูเขื่อนแล้วมาที่อาคารนี้เลยสิรินธร สิรินธารประภากร เราไปข้างในครับ เราบอกว่าจุดเดินชมธรรมชาติลงทะเบียน เออ สงสัยไม่ต้องลงฮะไปไปดู อ่าอันนี้เป็นทางเข้านะครับไม่ทำซุ้มสวยเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นเอ่อ ทางเดินดูธรรมชาติแหละก็อาจจะเรียกว่าสกายวอล์กผมก็เรียกว่าเป็น กระจกนะฮะแต่ถ้าทำเป็นเหล็กนี้ก็ปลอดภัยดีครับ อันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูทุ่นนะครับ โรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ทุ่นลอยน้ำ เขื่อนสิรินธร เป็นโครงการไฮบริดที่โหใหญ่ที่สุดในโลกครับผมนึกว่าใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ไปดูไปดูครับ
ตามป้าแล้ว
โอ้โน่น วันนี้อากาศร้อนนิดหนึ่งครับ แต่ใจสู้ฮะเดี๋ยว ตอนนี้ผมอยู่ที่สกายวอล์กด้านหลังก็คือจะเป็น แม่น้ำลำนมน้อยนะครับ เดี๋ยวไปพาไปดูทุ่นใกล้ๆครับ ในสุดก็เจอแล้วนี่แหละสกายวอล์ก ที่เป็นกระจกนี่แหละครับเนี่ยสกายวอล์ก ข้างล่างก็จะเป็น เอ่อเป็นวิวแม่น้ำลำดมน้อยนะครับ นู่นทุ่นเราอยู่นู่นเดี๋ยวไปดูกันครับ
ใหม่
นู่นครับ
แต่ฟังนึงพวกมาอย่างนี้เด้อมันเป็น บ่เป็นตาย่านซ้ำเบิ่ง
โอ้โห เมื่อกี้ถอดรองเท้าแล้วร้อนนู่นฝั่งนู้นจะเป็นทุ่นนะครับ ใหญ่ที่สุดในโลกครับโอ้โหผมเพิ่งรู้นะครับ เห็นไหมครับ นู่นนะครับยิวยาวจากนู่น โอ้ถึงนู่นเลย นี่แหละครับ ถือว่าเป็นทุ่นลอยน้ำพลังงานแสงอาทิตย์นะครับเห็นไหมครับนู่นเลย ผมนึกว่านิดเดียวตรงนู้นครับนู่นครับยาวถึงนู่นใหญ่ที่สุดในโลกครับ โอ้นี่เราอยู่ไกลนะครับยังมองเห็นอย่างนี้ฮะ ใกล้ๆนี้น่าจะแบบว่าชัดเจนกว่านี้ เดี๋ยวผมลองซูมดู สิบ เอ็กซ์ โอ้นี่ครับ ใหญ่ สุดนู้นนะครับนู่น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 สุดนู่น สุดสุดไปนู่น โอ้เป็นกิโลเลยครับเนี่ยเป็นกิโลเลยนะ นู่นเลยครับสุดนู่นเลย สุดนู่นเลยครับ
แก้ตุ้มด้วยก็ได้ตามเดียวจะได้
อ๋อเดี๋ยวผมมาดูสินค้าชุมชน แพะนี่คืออะไรครับ
อ่าแพะแผ่นนี่เป็นแพะจากวิสาหกิจชุมชนบ้านคำวังยางค่ะ
โอ้ถุงเท่าไหร่พี่
เลี้ยง ถุงละสี่สิบค่ะ
โอ้น่าสนใจครับ
ค่ะมีวัวแผ่นแพะแผ่นแล้วก็ฝั่งโน้นเอานมไปทำไอศกรีมนมแพะ
ถุงละสี่สิบ
จ้า
สามถุงร้อย
ไม่ค่ะ
โอเคเอาไปลองดูครับไม่เคยกินดี
ค่ะ วัวแผ่นแพะแผ่นแล้วก็นม นมนมมาไปทำไอศกรีม
อันนี้คืออะไรครับอย่างเงี้ย
อันนี้ปลาร้าค่ะปลาร้าโคกหนองนาค่ะ
ปลาร้าโคกหนองนา
ค่ะปลาร้าโคกหนองนาทำอ่าร้านนี้เป็นร้านทำโคกหนองนานะคะ
โอ้อย่างนี้ผมเอาขึ้นเครื่องบินไม่ได้ได้เนาะ
ได้ได้ค่ะใส่ท้องเครื่องบิน
อืมต้องแพ็คอย่างดีนะ
ค่ะแพ็คอย่างดีค่ะ
น้ำผึ้งแท้นี่ทดสอบยังไงครับ
ก็ มันมัน เราก็ไม่รู้ทดสอบยังไงแต่ว่าของเรามันไม่ได้ปลอม
อ๋อโอเค
เราขายของจริง
แล้วเรามาขายที่ทุกวันไหมครับที่รับวิสาหกิจชุมชนนะครับ
ทุกวันค่ะ ค่ะวิสาหกิจชุมชน
ไม่ไม่ไม่ต้องรอไม่ไม่ไม่จำเป็นต้องมาเสาร์อาทิตย์มีทุกวันอยู่แล้วนะครับ
ทุกวันค่ะ
อ๋อโอเค
เป็นสถานที่ของการไฟฟ้าสนับสนุนนะคะ
นี่นะครับ
อันนี้หน่อไม้ป่า
มาได้ทุกวันฮะเขื่อนสิรินธรไม่ได้มาดูเขื่อนอย่างเดียวมีสกายวอล์กนะครับ
ค่ะทุกวันค่ะ สกายวอล์กตรงนี้เป็นตรงออกออสเตรเลียนะคะ
อันนี้คือพริกทอด
ค่ะพริกทอด
ถุงเท่าไหร่อย่างเงี้ย
ถุงละห้าสิบบาทค่ะ
เอาไปลองดูอ่าไปลองดูเดี๋ยวเอากลับไปกินที่กรุงเทพฮะ
ค่ะ
อันนี้จะเป็นเม็ดมะม่วงเนาะ อันนี้ก็จะเป็นของฝากครับเป็นแผนกเสื้อผ้าฝั่งนี้ มีทุกวันครับที่ เอ่อเขื่อนสิรินธรประตูสอง อ่ะ ฝั่งนี้จะเป็นโครงการตลาดเกษตรสีเขียวอุบล เรามาดูครับ
มาขายนั่นเลย
อืม รถแข่งกันจิ๋วมีลานยี่สิบบาท
เสียวันเดบีมัน
เตรียมดำ วันนี้จะเป็นแนวสมุนไพรนะครับ
ถึงไปถึงเลยที่หอด
สาวน้อยร้อยผัวโอ้โหไม่ธรรมดาอันนี้ของผู้หญิงกินนี่ครับใช่ไหม เอ่อสมุนไพรมีตามนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เป็นเป็นดองน้ำผึ้งนะคะ
โอ้โหดู ดองน้ำผึ้ง
นะคะ ดองน้ำผึ้งมีแต่ดองน้ำผึ้ง
ขวดละสี่ร้อยตามราคานี้เหรอฮะ
ใช่ค่ะ
แม่น่าสนใจนะเนี่ย
ขวดเล็กก็มี
มีขายทุกวันใช่ไหมฮะ
ค่ะ
สาวน้อยร้อยผัว เมื่อกี้ผมก็ได้ซื้อของที่ร้านวิสาหกิจชุมชนนะครับนี่ ได้นี่ครับแล้วมี แบ๊ะแบ๊ะ เอาไปลองดูฮะนี่ฮะแผ่นอบนุ่มนะครับผมไม่บอกแล้วกันฮะเดี๋ยว จะผิดเลย แล้วก็ไอตัวนี้ก็จะเป็นพริกทอดนะครับเดี๋ยวไปลองดูนะครับถ้าใครมาอุบลครับอย่าลืมครับมาเที่ยวที่เขื่อนสิรินธรครับมีมากกว่าคำว่าเขื่อนแน่นอนครับ ผม HappyBangpu ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ